สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น Jasmine International หรือ JAS ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท Jasmine International ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2525 ปัจจุบันบริษัทมีนโยบายการดำเนินธุรกิจเป็นบริษัทเพื่อการลงทุนหรือ Holding Company โดยมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนธุรกิจโทรคมนาคม และสารสนเทศ และเลือกลงทุนในธุรกิจต่างๆ ที่มีผลิตภัณฑ์และบริการหลากหลาย ที่เอื้อประโยชน์ต่อกันโดยอาศัยศักยภาพของโครงข่าย ประกอบด้วย ธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยประกอบธุรกิจการให้บริการวงจรเชื่อมต่อความเร็วสูง ให้บริการโครงข่ายดิจิตอล ให้บริการอินเทอร์เน็ต ให้บริการซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ รวมทั้งให้บริการ Wi-Fi ทั่วประเทศ ธุรกิจให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคม โดยประกอบธุรกิจให้บริการในทะเล และบริการซ่อมบำรุง โครงข่ายใยแก้วนำแสงใต้ทะเล ธุรกิจงานจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคม ธุรกิจอื่นๆ ประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยการให้เช่าพื้นที่ในอาคารสำนักงาน Jasmine International Tower และให้บริการที่เกี่ยวเนื่อง สำหรับปี 2562 ธุรกิจกลุ่มให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ซึ่งดำเนินงานโดย TTTBB และ TTTI ที่ยังมุ่งเน้นการขยายโครงข่ายการให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตด้วยเทคโนโลยี FTTX บนโครงข่ายใยแก้วนำแสง เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2562 TTTBB ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU กับบริษัท dtac ThaiNet เพื่อร่วมเป็น Strategic Partner ให้บริการลูกค้าบนโครงข่าย Fixed Broadband ของ TTTBB และโทรศัพท์มือถือของ dtac ให้สามารถเชื่อมต่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่มีขีดจำกัด ทั้งอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์โทรศัพท์มือถือ Wi-Fi บริการ OTT และคอนเทนต์ต่างๆ ช่วยเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้แก่บริษัทในอนาคต ในปี 2560 ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2560 มีมติอนุมัติให้บริษัท TTTBB ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทเข้าทำธุรกรรมกับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตจัสมิน ในเรื่องต่างๆ ดังนี้ อนุมัติการจำหน่ายทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงส่วนเพิ่มจำนวนไม่เกิน 980,000 คอกิโลเมตร ให้แก่ JAS IF โดย TTTBB จะส่งมอบทรัพย์สินส่วนเพิ่มให้แก่ JAS IF ไม่เกินระยะเวลา 3 ปี อนุมัติการเข้าทำรายการเช่าเส้นใยแก้วนำแสงส่วนเพิ่มจาก JAS IF และโดยการประกันรายได้ค่าเช่ารูปแบบของสัญญาเช่าหลักจำนวน 80% ของทรัพย์สินส่วนเพิ่ม ระยะเวลาการเช่าประมาณ 12 ปี วันที่ 20 พฤศจิกายน 2562 บริษัทได้รายงานผลสำเร็จการเข้าทำธุรกรรมกับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต จัสมินต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ธุรกรรมการขายทรัพย์สิน เส้นใยแก้วนำแสงส่วนเพิ่มจำนวน 700,000 คอกิโลเมตร มูลค่าการซื้อขาย 38,000 ล้านบาท ธุรกรรมการจองซื้อหน่วยลงทุนใหม่ของกองทุนในจำนวน 475 ล้านหน่วย ที่ราคา 9 บาทต่อหน่วย คิดเป็นเงินจำนวน 4,275 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 19 ของจำนวนหน่วยลงทุนที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของกองทุน โครงการใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล ครั้งที่ 3 หรือ JAS ว3 JAS ว3 มีอายุ 5 ปีโดยกำหนดการแปลงสภาพครั้งสุดท้ายวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 แรงจูงใจในการใช้สิทธิ์แปลงสภาพ JAS ว3 เป็นหุ้นสามัญของ JAS ในครั้งนี้คือการใช้สิทธิ์เพื่อรอรับเงินปันผลสำหรับงวดผลการดำเนินงานปี 2562 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2562 ในอัตรา 1.26 บาท ถึง 1.50 บาท วอลเลนที่ใช้สิทธิ์แปลงสภาพจะทำให้ JAS ได้รับเงินจากการแปลงสภาพอีกกว่า 5,000 ล้านบาท หลังจากการแปลงสภาพ JAS ว3 ตัวหารกำไรหรือจำนวนหุ้นของ JAS จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1.5 พันล้านหุ้น จากการแปลงสภาพวอลเลนซึ่งจะฉุดกำไรต่อหุ้นลดลง ส่งผลให้ค่า PE ratio สูงขึ้น และเงินปันผลลดลง ในปี 2562 บริษัทมีรายได้รวมเท่ากับ 34,839 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นรายได้จากแต่ละกลุ่มธุรกิจดังนี้ ธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีสัดส่วนรายได้สำหรับปี 2562 จำนวน 31,624 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 90.77 ธุรกิจให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคม มีสัดส่วนรายได้ 919 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 2.64 ธุรกิจงานจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคม มีสัดส่วนรายได้ 52 ล้านบาท ธุรกิจอื่นๆ มีสัดส่วนรายได้ 2,244 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 6.44 ธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริษัททิปเปิลทีบรอดแบนด์มีธุรกิจหลักคือการให้บริการ สื่อสารด้านเสียงข้อมูลบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมประเภทที่ 1 จากกสทช.และประเภทที่ 3 จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2575 บริการด้านข้อมูลบริการวงจรเชื่อมต่อความเร็วสูงสำหรับให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หรือบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต ปัจจุบัน TT TBB ร่วมกับ TTTI ให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตภายใต้ชื่อทางการค้าว่า 3BB ปัจจุบันให้บริการความเร็วสูงถึง 1,000 เมกะบิต หรือ 1 จิกะบิต บริการโครงข่ายดิจิตอล TTTBB เป็นผู้ให้บริการสื่อสารข้อมูลภายในองค์กรและเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต โดยผู้ใช้บริการสามารถเชื่อมโยงการสื่อสารข้อมูลระหว่างจุดต่อจุด หรือจุดต่อหลายจุด โดยใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตโปรโตคอล พร้อมด้วยบริการโครงข่ายเสมือนเฉพาะกลุ่ม หรือ VPN ซึ่งให้ความปลอดภัยและสามารถควบคุมคุณภาพของวงจรสื่อสารได้เป็นอย่างดี เหมาะกับธุรกิจหรือองค์กรที่มีสาขาเป็นจำนวนมาก เช่นธนาคาร สถาบันการเงิน โดยมีความเร็วสูงถึง 100 จิกะบิต บริการด้านเสียง บริการโทรศัพท์พื้นฐาน บริการโทรศัพท์สาธารณะ การตลาดและการแข่งขัน บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตกลายเป็นบริการพื้นฐานในปัจจุบัน ในปีที่ผ่านมามีการแข่งขันเพิ่มสูงขึ้น คู่แข่งหลักที่ให้บริการในตลาดสำหรับผู้ใช้บริการรายย่อย ได้แก่กลุ่มบริษัท True TOT กลุ่มบริษัท AIS ในปัจจุบันการขยายตัวของเมือง TTTBB ได้ขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้น และพัฒนาโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง สามารถบริการอินเทอร์เน็ตได้ในระดับความเร็วสูงถึง 10 จิกะบิต ซึ่งมีความเร็วและคุณสมบัติที่เหนือกว่าการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ พัฒนาการให้บริการเสริมอื่นๆ อย่างต่อเนื่องอาทิการให้บริการ IPTV Cloud Box Storage และบริการเสริมอื่นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการและตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลาย บริษัทได้ร่วมมือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ DTAC ในการให้บริการแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต FTTX ควบคู่ไปกับแพ็กเกจซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเติมเงินของ DTAC ตลาดการให้บริการอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันมีการแข่งขันค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงสัดส่วนของผู้ใช้บริการ เทียบกับจำนวนประชากรที่ยังคงมีสัดส่วนค่อนข้างต่ำ การจัดหาผลิตภัณฑ์หรือบริการ TTTBB ได้จัดหาอุปกรณ์จากผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์รายใหญ่จากต่างประเทศ 2 รายสำหรับอุปกรณ์โครงข่ายหลักที่ใช้ยังมีผู้ผลิตอุปกรณ์ที่ทดแทนกันได้อีกหลายราย จึงทำให้ TTTBB สามารถเลือกใช้อุปกรณ์ทดแทนหรืออุปกรณ์ใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพ และมีความทันสมัยมากขึ้นในอนาคต จากผู้ผลิตรายอื่นๆได้ บริษัท Triple T Internet หรือ TTTI ประกอบธุรกิจหลักคือการให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต TTTI ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมประเภทอินเทอร์เน็ตที่ 1 จากกสทช. หมดอายุในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 สามารถต่ออายุได้คราวละ 5 ปี TTTI สามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบที่ 1 ประเภทไม่มีโครงข่ายโทรคมนาคมเป็นของตนเอง สามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตหลากหลายประเภทอาทิ บริการอินเทอร์เน็ตแบบ Dial-up บริการอินเทอร์เน็ตแบบ ADSL บริการอินเทอร์เน็ตแบบ Leased Line บริการอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi บริการเสียงผ่านการให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบไม่มีหมายเลขและมีหมายเลข บริการอื่นๆ เช่น web hosting Mail hosting Backup Server บริการอินเทอร์เน็ตผ่านใยแก้วนำแสง นอกจากนี้ TTTI ยังได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์จากกสทช ให้บริการโครงข่ายกระจายเสียงหรือโทรทัศน์สำหรับกิจการที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ระดับชาติ หมดอายุในวันที่ 27 มกราคม 2571 สามารถให้บริการส่งสัญญาณรายการโทรทัศน์ที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช ผ่านโครงข่ายโทรทัศน์แบบ IPTV แบบบอกรับสมาชิกในพื้นที่ทั่วประเทศ บริษัทอินคาวจำกัด จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นผู้พัฒนาจำหน่ายหรือให้บริการซอฟต์แวร์ทั่วไปและซอฟต์แวร์สนับสนุนการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง InCloud Storage Program เป็นโปรแกรมเพื่อให้ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตสามารถจัดเก็บไฟล์ไว้บนพื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์ InCloud IPTV โปรแกรมเป็นโปรแกรมเพื่อให้ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตสามารถดูทีวีและสื่อบันเทิงต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นรายการสด ภาพยนตร์ วิดีโอคลิป ลูกค้าที่ใช้บริการ 3BB มีจำนวน 3.2 ล้านราย ในจำนวนนี้กว่า60%เป็นลูกค้าที่ใช้บริการ FTTX มีอัตราค่าบริการเฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ 652 บาท ซึ่งสูงที่สุดในตลาดบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตในเมืองไทย การเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการเทคโนโลยี XDSL เป็น FTTX ทำให้บริษัทสามารถนำเสนอแพ็กเกจที่หลากหลายตามความต้องการของลูกค้า และรองรับคอนเทนต์ต่างๆ ได้มากขึ้น การเข้ามาของ 5G จะมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมบรอดแบนด์หรือไม่ เมื่อความเร็วเน็ต 5G สูงขึ้น 3 เหตุผลหลักทำไม 5G มาแทนบรอดแบนด์ไม่ได้ 1. อุปกรณ์ที่รองรับถ้าจะใช้ 5G ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับส่วนบรอดแบนด์ใช้ Wi-Fi ได้ทุกเครื่อง ใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์มากกว่า 2. บรอดแบนด์ปลอดภัยกว่าในการรับส่งไฟล์ Direct Peer to Peer และธุรกิจยังต้องการ Secure Wi-Fi บน Local Area Network เพราะ Wi-Fi ครอบคลุมทุกพื้นที่ การเปลี่ยนไปใช้ cellular ขึ้นอยู่กับการวางเสาเช่น Small Cell การติดตั้งใช้เวลานานกว่า 5G จะครอบคลุม ผู้ให้บริการต้องเร่งขยายสัญญาณให้ครอบคลุม จุดเด่นของ Optical Fiber Cable เมื่อเทียบกับสายแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งได้ในระยะทางที่ไม่จำกัด ไม่มีผลต่อสัญญาณรบกวนต่างๆ รวมถึงคุณภาพของ OFC ทำให้ลดพื้นที่การติดตั้งได้หลายเท่าตัว ธุรกิจให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคม ให้บริการในทะเล และบริการซ่อมบำรุงโครงข่ายใยแก้วนำแสงใต้ทะเล ทั้งชายฝั่งด้านตะวันออกและตะวันตก ให้บริการเช่าวงจรสื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อรับส่งข้อมูลภายในประเทศและระหว่างประเทศ ให้บริการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างประเทศ และบริการชุมสายอินเทอร์เน็ตภายในประเทศ รวมถึงให้บริการเช่าพื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์ service และเราเตอร์ และให้บริการสื่อสารผ่านดาวเทียม ธุรกิจในกลุ่มนี้ประกอบไปด้วย 7 บริษัทได้แก่ บริษัท Jasmine Submarine Telecommunication หรือ GSTC ให้บริการโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้น้ำ บริษัทไทยลองดิสแทนซ์เทเลคอมมิวนิเคชั่นหรือ TLDT เป็นผู้ได้รับสัมปทานส่วนงานขยายโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้น้ำในทะเลด้านตะวันออกและตะวันตก บริษัท Justel Network หรือ Justel บริษัท Jasmine Internet หรือ JINet บริษัท Acumen หรือ ACU บริการสื่อสารโทรคมนาคมผ่านดาวเทียมหรือ VSAT บริษัท Asia Regional Service หรือ ARS เป็นผู้ลงทุนก่อสร้างสถานีภาคพื้นดินสำหรับโครงการโทรศัพท์ ผ่านดาวเทียม ASIA บริษัท Smart Highway ธุรกิจงานจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคม และธุรกิจ Cloud Computing แบ่งการให้บริการได้เป็น 2 ประเภท บริการโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์บริการด้านซอฟต์แวร์ ธุรกิจอื่นๆ บริษัท Premium Asset ดำเนินกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์สำหรับอาคารสำนักงาน Jasmine International Tower อาคารดังกล่าวเป็นอาคารสำนักงานสูง 31 ชั้น และชั้นใต้ดิน 1 ชั้น ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ ปัจจุบันสัดส่วนรายได้หลักของบริษัทมาจากการให้เช่าพื้นที่ในส่วนของอาคารสำนักงาน โดยมีพื้นที่เช่ารวม 41,535 ตารางเมตร บริษัทศูนย์บริการวิทยาทานอินเทอร์เน็ต กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตจัสมิน แจ๊สถือหน่วยลงทุนใน JASIF จำนวน 1,520 ล้านหน่วย คิดเป็นร้อยละ 19 ดำเนินการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงโดยการนำทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงร้อยละ 80 ให้ TTTBB เช่าเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินกิจการของบริษัท ภายใต้สัญญาเช่าหลัก JASIF จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบค่าเช่า ตลอดอายุสัญญาเช่าหลัก และเข้าทำสัญญาประกันรายได้ค่าเช่ากับ TTTBB สำหรับทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงร้อยละ 20 นอกจากนี้ JASIF เข้าทำสัญญาบริหารดูแลและบำรุงรักษาทรัพย์สินกับ TTTBB เป็นผู้จัดการและบริหารทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงเพื่อให้บริการซ่อมแซมบำรุงรักษาและบริการจัดการทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงแทนกองทุน โดยกองทุนจะชำระค่าตอบแทนเป็นค่าบริการรายเดือนให้แก่ TTTBB ในอัตราที่ตกลงกัน บริษัท TBB TV มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินธุรกิจให้บริการขายต่อบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบโครงข่ายเสมือน และบริการ IPTV ความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจด้านรายได้บริษัทเพิ่มช่องทางใหม่ในการเพิ่มรายได้ด้วยการหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ด้วยการลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU กับ KT Corporation จากเกาหลีใต้ด้านบริการ IPTV ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาในธุรกิจที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จในประเทศเกาหลี เพื่อเป็น Strategic Consultant โดย IPTV เป็นแหล่งรายได้ส่วนเพิ่มต่อยอดจากบริการบรอดแบนด์และโมโนเทคโนโลยี ในฐานะ technology partner และ Strategic Consultant เพื่อทำธุรกิจ IPTV โดยนำเสนอบริการรูปแบบใหม่ต่อยอดจากฐานลูกค้าบรอดแบนด์บนโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกคุณภาพสูงที่ครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้บริษัทได้ทำข้อตกลงร่วมมือกับ DTAC ในการใช้ทรัพยากรร่วมกันและเพิ่มบริการในรูปแบบ mobile internet ร่วมกับบริการ fixed broadband ทำให้บริษัทเพิ่มศักยภาพในการให้บริการได้หลากหลายขึ้น ด้านการเงินธุรกิจบรอดแบนด์มีการพัฒนาเทคโนโลยีตลอดเวลาทำให้บริษัทต้องลงทุนขยายและปรับปรุงโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเพื่อคงความได้เปรียบในการแข่งขันเพิ่มหรือรักษาฐานลูกค้าและรายได้ของบริษัทและวางแผนการลงทุนรวมถึงพิจารณาทางเลือกการจัดหาแหล่งเงินทุนตามความจำเป็นและสอดคล้องกับกระแสเงินสดในแต่ละช่วงเวลา ในส่วนของการขายทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงเพิ่มเติมเข้ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2562 นั้นทำให้บริษัทมีเงินทุนสำหรับการชำระหนี้คืน เงินทุนหมุนเวียนในกิจการรวมถึงการจ่ายปันผลพิเศษให้แก่ผู้ถือหุ้น นอกจากนั้นการซื้อหน่วยลงทุนใหม่ของกองทุนของบริษัททำให้ได้รับผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันบริษัทถือหน่วยลงทุนทั้งสิ้น 19% ของจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดของกองทุน ความเสี่ยงมีภาระหนี้สูงขึ้นทำให้จ่ายปันผลน้อยลง นักลงทุนสถาบันไม่เข้าซื้อเหตุมีปัญหาด้านบรรษัทภิบาล อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ DE อยู่ที่ 15.83 เท่า โครงสร้างรายได้แยกตามบริษัทในปี 2562 ก็มีรายได้รวมทั้งสิ้น 34,839 ล้านบาท ข้อมูลทั่วไปของนิติบุคคลที่บริษัทถือหุ้นตั้งแต่10%ขึ้นไป ธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริษัททิปเปิลทีบรอดแบนด์ถือหุ้นอยู่ 99.87% บริษัททิปเปิลทีอินเทอร์เน็ตถือหุ้นอยู่ 99.99% บริษัทอินคาวถือหุ้นอยู่ 100% ธุรกิจให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคม บริษัทจัสมินซับมารีนเทเลคอมมิวนิเคชั่นถือหุ้นอยู่ 100% บริษัทไทยลองดิสแทนซ์เทเลคอมมิวนิเคชั่นถือหุ้นอยู่ 90% บริษัท Just Tel Network ถือหุ้นอยู่ 100% บริษัท Jasmine Internet ถือหุ้นอยู่ 98.33% บริษัท Acumen ถือหุ้นอยู่ 100% บริษัท Asia Regional ถือหุ้นอยู่ 98.04% บริษัท Smart Highway ถือหุ้นอยู่ 67.40% ธุรกิจงานจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคม บริษัท Jasmine Telecom System ถือหุ้นอยู่ 43% บริษัท Cloud Computing Solution ถือหุ้นอยู่ 97.87% ธุรกิจอื่นๆ บริษัท Premium Asset ถือหุ้นอยู่ 100% ศูนย์บริการวิทยาการอินเทอร์เน็ต ถือหุ้นอยู่ 37.50% กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตจัสมินถือหุ้นอยู่ 19% บริษัท TBBTV ถือหุ้นอยู่ 100% ครับข้อมูลทั่วไปของบริษัท Jasmine International ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้น ลดลง รายได้รวม เพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น ROE เหลืออัตราส่วนผลตอบแทน ผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 8.26 เท่า มี PBV เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 3.89 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 0.79 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 58.01% แจ๊สก็จะจ่ายปันผลปีละ 3 ครั้งนะครับ แจ๊สก็มีพาอยู่ที่ 0.50 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 44.61% ผู้ถือหุ้นใหญ่นายพิษโพธารามิก 54.99% บริษัทไทย NVDR 6.31% นายทิศชวน 1.61% Southeast Asia 1.32% UBS AG สิงคโปร์ 1.21% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด ล่าสุด 8,592 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 2.92 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 6.80 บาท แจ๊สก็มี Market Cap อยู่ที่ 25,435 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 91 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ